มาอีกครั้งกับรีวิวเกมมิ่งโน้ตบุ๊กสำหรับวันนี้เป็นตาของ HP Pavilion Gaming รุ่น 15DK0206TX สำหรับตัวนี้จะเป็นสเปค Core i7 9750H ความเร็ว 2.6 GHz การ์ดจอ NVIDIA GTX 1650 RAM 8 GB DDR4 บัส 2666 และฮาร์ดดิสก์แบบ SSD NVMe ขนาด 512 GB ด้วยพลังของ CPU Core i7 Gen 9 ที่ประจำอยู่ในเครื่องทำให้การทำงานแบบทั่วไปไม่มีสะดุดเลย หรือจะเป็นการใช้งานในด้านมัลติมีเดียก็ยังได้ ทั้งการตัดต่อวิดีโอกับงานกราฟิก พวกนี้สบายอยู่แล้ว และแน่นอนว่าในการเล่นเกมก็ยังรองรับได้ดี เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูผลการทดสอบเกมเลยดีกว่า เกมแรกที่เอามาทดสอบจัดด้วยเกมสุดโหดก่อนเลย นั่นคือ Metro Exodus สำหรับเกมนี้เราปรับกราฟิกไว้ที่ Medium จริงๆ กราฟิกของ Metro นี่คือ Low Medium High ไม่รู้จะแยกออกหรือเปล่า เพราะทุกแบบสวยเหมือนกันหมดเลย ผลที่ได้คือ frame rate เกิน 60 แทบจะตลอดเวลา จะมีเป็นบางช่วงเท่านั้นที่เรามองไปในฉากไกลๆ มันจะมีตกลงมาต่ำกว่า 60 เฟรมบ้าง แต่จังหวะแบบนี้ก็ไม่ได้มีเยอะ มาเกมที่ 2 ตอนนี้กำลังฮิตเลย นั่นคือ Call of Duty Modern Warfare ในการปรับกราฟิกเราเอาไว้ที่ Default ตามปกติ แต่ผมขอเอา Render Resolution ลงไป 10%ทำให้ภาพมันดูหยักไปหน่อย คือไม่ใช่ว่าเครื่องนี้มันทำได้ไม่เกิน 60 เฟรม แต่สำหรับเกมนี้ผมต้องการความลื่นที่สูงกว่านั้น เพื่อความจริงจัง ในโหมด Multiplayer ธรรมดาเราจะได้ frame rate อยู่ในระดับ 90 ถึง 100 ซึ่งก็ถือว่าโอเคมาก แต่ก็ไม่ช่วยผมยิงได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอน test ผมเจอ ping เข้าไป 250 อ่ะ ยิงไม่ได้โทษ lag ไว้ก่อน ส่วนในโหมด Warzone ที่กำลังฮิต เราจะได้ frame rate ในระดับ 70 ถึง 80 เฟรม ซึ่งก็ยังถือว่าลื่นเหมือนเดิม และผมก็ยังยิงใครไม่ได้เหมือนเดิมโว้ทีนี้มาเกมที่ 3 เพิ่งออกมาหมาดๆเลย และผมรอมานานมาก เลื่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่ก็คือ Doom Eternal หลายคนอาจจะคิดว่าเกมยิงในฉาก arena มันไม่น่าจะกินเครื่องเยอะ เพราะภาคที่แล้วมันก็ไม่ได้หนักอะไรมาก แต่ผมขอบอกเลยว่าภาคนี้มันหนักใช้ได้เลย ในการปรับกราฟิกเราเอาไว้ที่ Medium ทุกอย่าง บนความละเอียด 1080p ผลที่ได้คือยังลื่นเกิน 60 เฟรม แต่เห็นได้ชัดเลยว่าเทคนิค Dynamic Resolution ช่วยไว้เยอะมาก ในฉากที่เป็นพื้นที่กว้างๆ เราจะเห็นว่าภาพมันลดความละเอียดไปเยอะ แต่ที่อย่างนั้นมันก็ยังเล่นได้แบบไม่มีสะดุดเลย แต่ในเรื่องของการ test ความแรง Red Dead Redemption 2 ยังไงก็ต้องมา ไม่รู้จะกินหนักไปไหนเกมนี้สำหรับคอมฮาร์ดแวร์ระดับกลางๆ อย่าหวังกับ 60 เฟรมมาก ได้ 50 เฟรมก็ถือว่าดีแล้ว ในการปรับกราฟิกผมก็ยังทำแบบเดิม นั่นคือการตั้งค่าทุกอย่างให้เท่ากับภาพบนเครื่องคอนโซล เพราะว่าแบบ Default มันยังสูงกว่า Very High บางเกมอีก และกับเครื่องนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังใกล้เคียงกับความเป็นคอนโซล ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็น frame rate อยู่ในช่วง 40 เฟรม ไม่ค่อยต่ำไปถึง 30 เฟรม แต่ก็ยังไม่ถึง 50 อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็พอจะพูดได้ว่ามันลื่นกว่าการเล่นบนคอนโซลหน่อยหนึ่ง คืออย่าว่าแต่เกมมิ่งโน้ตบุ๊กเลยครับสำหรับเกมนี้เครื่องเดสก์ท็อปธรรมดายังไม่ค่อยจะรอด แต่ได้ขนาดนี้ก็ยังถือว่าแรงกว่าหลายเครื่อง ก็พอจะสรุปได้ว่า HP Pavilion ตัวนี้เป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กในระดับกลางๆ เกมฮิตในเวลานี้เอาอยู่หมด เว้นแต่จะเป็นเกมที่หนักจริงๆ อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คิด ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทาง IT City แล้วมาพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ